เออจับเออ
ห่างกันตัว ใส่ศอกห่างกันคือเนาะ
อืมอืมเออเออ
แล้วหนองพุ่นน่ะ
นะ
ต้องน้ำเห็นไหม
พูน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 
สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาหว่านแห สิมาบอกวิธีหว่านแห เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อวิธีหว่านแห หนึ่งศอกสองศอก ม้วนลง นี่เอาใส่แขนศอก หมุนหมุนนี่ จับไว้ขึ้นจังซี่ แล้วอีกนี่เหลืออีกน้อยนึงเอาขึ้นนี่ แล้วก็ไปว่าน
นี่ว่าต้องได้บ้านต้องได้บ่ได้เด้อสิหาไปเด้อ
มาสิพาไปว่านแห
ได้แก่หุ่น วานของปลาลูกคอกเลยลูกแม่นี่มันละ
อ่ะสิพาไปว่านแห
วานของปลาลูกคอกนั่น แม่นี่มันเด้อแม่พาไปเด้อ
บ่เลิกปานใดดอกอยู่หั่น
บ่เลิกดอกมันวานเลยแม่พาไปเลยนะ ลงมาเลิกเด้อวานโลดวานลงเด้อ
เบิ่งเด้อนี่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  นี่ล่ะผู้หญิงทำมาหากิน ฮอดบ่ล่ะ
ลงไปอีก
โอ้ยมันตั้งใจแล้วนะวานผมเลยแม่พาไปเลย
เดี๋ยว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 กูเห็นเหมือนกันเดี๋ยวเอาไปทั้งหมดเลยเอาเลย
คุณขนาดเห็นบ่แม่นแล้วเนาะ แม่นพาไปเลยล่ะ
แม่เมือง
เพิ่มให้มันเข้าพอ
มันถึงมันกับเผากัน
เอามันสิไปลงน้ำโดนแท้
โอ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวลงเองหรอก
เอา
ไปญี่ปุ่นลุง
เฮ้ยเปียกแล้ว
เดี๋ยวก็สร้างหัวไปอย่าง
ว่านแล้วว่านแล้วพี่น้องไปงุ้มแม่บาดเนี่ย
ลงเอง แต่มัน
พูนพูน
แมนพาไปดีกว่า
ว่านปลาลูกคอก
แมนพาไป มันก็ฮ้อนแต่น้ำเนี่ย บ่เลิกเด้อล่ะหมองแก่น
บ่เลิกดอก
กันเด้อล่ะ
แกนแม่นวะ
อืม
บ่มีขี้ตม
บ่บ่อยู่นี่
บ่เลี้ยวแถวนี้บ่มี
เบิ่งนี่บ่มีหมองนี้สิเป็นหมอง อันกล้วยนอน
แต่ว่ามันสิถือบ่ทันละ
ถืออยู่แต่สิบ่ทันเพราะว่าลูกมันเบา
อืม
มันบ่คือของบักบอนเด้บักบอนมันลูกมันอันนั้น ลูกของบักบอนมันสิ
มันบ่เห็นศูนย์
ลูกหนัก
มันไปแล้วติ
ถ้ามันแหบักบอนคิดว่าบ่อยู่ได้เบิดเลย
ได้
ได้อย่างหักเลย
โอ้ลูกมันก็แตกแล้วนี่
งามไหม
<laughs> บ่ทันบ่ทัน ตั้งท่าไหม